เออจะเป็นลมแล้วพ่อ ฮึบเออจานหนึ่งประตูละเออ เอาอีกสองประตูต่อศูนย์แล้วจูเนียร์วิ่งอึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เออ เตะไม่ถูก โอ้ยมาแล้ว วิ่งลูกวิ่ง จูเนียร์สู้สู้เอาว่ะพี่ปุ้ยอึ๊บเออ โอ้โอ้ แล้วฟุตบอลเป็นลมบ้าไหมล่ะ
คุณเห็นไหมว้า ว้า
มาแล้วพี่มุมพี่มุมอยู่นู่น เริ่ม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  ไปนู่นแล้ว
ได้ โอ้ย จึงจะจะจึงจะจะจึงจะจึงจะจึงจะจะจึงจะ
เอ้ยเอ้ย
มาให้หวังดี
ให้พี่จูเตะด้วยหน่อย
สาไม่ได้ครับหวังสา มังสออยู่ มังสออยู่กำลังขึ้นได้มังสาจะลุก หวังสาลุกไม่ได้ หวังสาลุกไม่ได้ ไม่ได้ต้องได้ได้นะครับ one two
ตดแตกด้วย
three แชมเปี้ยนแชมเปี้ยน ไม่ได้ครับ ไม่ได้หวังสาลุกไม่ได้ มังสออยู่มังสออยู่ทับลงไปหวังสาจะลุกได้หรือไม่ครับ
สวัสดีคะ
สวัสดีคร่ับ
พบกับช่อง น้องจูเนียร์ Family นะคะ มาเร็วนะเร็ว อัดก้นน้ำเลย พออัดก้นน้ำ ไปหายายละ
มามามา มา
อัดก้นวาก่อน
อ้าวมามามา
<laughs> วาบอกว่าไม่รู้จักโต
อ้าว เออมา
อัดก้นพี่ปุ้ยด้วย
คนนี้นี่ดู
<laughs> พี่ปุ้ยก็วิ่งหนี
เออ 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 อ่ะ
อ่ะปุ้ยเร็วปุ้ยเร็ว
เออ เออเราเออ เออ อ๋อ อ๋อเอาให้เพิ่นเลยนะว้าย โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวเลยโอ้ยโอ้ย ไม่ได้
อัดก้นเลยพ่ออัดก้น
อันนี้ก็อีกอันนึงเดียว เออเออเว้ยไม่ได้เลี้ยงล็อก เลี้ยงล็อกเลี้ยงล็อก
อึบ
โอ้ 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 โอ้
อัดเลย โดนพ่อ
One two ไม่ได้ ไม่ได้ครับ ไม่ได้ลองวา ลองวาว่าไง ลองวาว่าไงครับ ลองวาว่าไง ลองวาว่าไงครับ
พี่หนุ่ยครับ
อ่า
ให้นาวเตะด้วยหน่อย
เออ เออดึงดึงจะอะไรดึงจะจะดึงจะดึงจะดึงจะ
เอ้ยเอ้ย
จะดึงจะ ส่งมาให้หวังวี
ให้พี่จูเตะด้วยหน่อย
เอา
ส่งให้จูหน่อย
หวังวีอ่ะเอาส่งให้จูด้วยอ่ะ หวังวีเอาเอาส่งให้จูได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวจะฟ้าเลยนี่ฟ้าเลย ไม่ได้ อืม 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 โอ้ย อืม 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 อย่างเงี้ยนี่ไม่ได้ โอ้ย เอ้ย จูมาจูมา จูได้แรง เอ้ยเอา เอา เอาเอ้
เอา
ย เอาไปจูเลยเดี๋ยวกันไหมเดี๋ยวกันไหมเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มาทางนี้เร็ว อัดพุงเลยพ่อ อัดก้นเออ โอ้อุ้ยอุ้ยอันนี้มาแล้ว พี่ปุ้ยบอกว่าหนูเล่นด้วย พี่ปุ้ยอยากเล่นด้วยค่ะแม่แม่ พ่อ พ่ออัดน้องจู โอ้ยอัดแต่จู จูโดนอัดเลย จูโดนอัดเลยพี่ปุ้ยพ่ออัดก้นจู เออ โอ้ย ดูพี่ปุ้ย พี่ปุ้ยมือโก พี่ปุ้ยเป็นมือโก อ่ะแล้วพี่ปุ้ยแล้ว ดูพี่ปุ้ย วิ่งลูกวิ่ง จูเนียร์วิ่งอึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เออ เตะไม่ถูก เอาวิ่งแล้วปุ้ยแล้ว อันนี้ก็วิ่งตามน้องมานี่พ่อเอายิงมานี่ โอ้ยมาแล้ว วิ่งลูกวิ่ง จูเนียร์สู้สู้ จูเนียร์สู้สู้จูเนียร์สู้สู้เอา เอา เอาจะเป็นลมแล้วพ่อ ฮึบเออเก่งมากหนึ่งประตูต่อศูนย์ พี่จูนำประจานหนึ่งประตูละเออ เอาอีกสองประตูต่อศูนย์แล้วเออ มีแบบดิฟล็อกด้วยนะ มีแบบสับขาหลอกด้วยเอาว่าพี่ปุ้ยมือโก อึ๊บเออ ขาเหียนเหียนครับ ขาเหียนเหียน โอ้ พอติดทีมชาติอยู่หรอกแบบนี้น่ะ พอส่งไปโรงเรียนกีฬาอยู่โอ้ย นักกีฬา นักกีฬาลุงลัง เอา มือโกเอาว่ะพี่ปุ้ยเอ๊บเออ โอ้โอ้ นักฟุตบอลเป็นลมบ้าไปวะ
เอาเอาโอ้
โอ้ นักฟุตบอลเป็นลมไหมแม่
แฮนนะอย่างงี้
โอ้ยพี่ปุ้ยเอาอ่ะพี่ปุ้ยพี่ปุ้ยพี่ปุ้ยได้บอกให้น้องลงดูสิพี่ปุ้ย
แฮนนี่โอ้ย โอ้ย
พี่ปุ้ย
โอ้ย พุ่งแล้ว มันพุ่งแล้วเอา
ติดพุง
เบิ้งเบิ้งหนีไปไปอย่างให้เอาเบิ้ง
หนุนหนีฟุตบอลไว้ด้วยนะ
เบิ้งหุ่นหนีไปเบิ้งเบิ้ง
อ่ะกกเอาไว้เลยฟุตบอลนั่น ฟาวแล้วเออ
แล้วคุณจะสูง
โอ้ย ขาอ่อนแล้วพ่อเข่าอ่อนแล้วอ่ะแล้วอ่ะพี่จูชูชูพี่ปุ้ยเร็ว อัดก้นพี่จุ้ยโอ้อัดก้นพี่จุ้ยนะ อัดก้นพี่ปุ้ยเลยโอ้ย โอ้
เออ
ไม่มีพ่อลูกในสนามนะคะแม่แม่ ไม่มีคำว่าพ่อไม่มีคำว่าลูกในสนามแข่ง อ่ะพี่จูสู้สู้เอาวิ่งแล้วลูก วิ่งวิ่ง พ่อในสนามแข่งไม่มีคำว่าพ่อลูกนะ ไม่มีหรอก
ต่อสองเลยกับพี่ปุ้ยเนี่ย
ต่อสองเลย
อ่าอ่า
อ้าวอัดเลยพ่ออัดจังๆเออ
มามุมมามุมมุม
ไม่มีพ่อไม่มีลูกนะจูนะ มาเร็วพี่มุม ไปละ มาแล้วพี่มุมพี่มุมอยู่นู่น เอิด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  มุมไปนู่นละ โจไม่ต้องไปไล่มา มาเร็วลูกมา โจมาเร็วมาเร็วไปละ